ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผล โดยคณะ Supervisor Team โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาวังยาวขวาวไร่ดอนกลาง บริหารงานโดยผู้อำนวยการกิจภูมิ บุญอก ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 110 คน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีสนามกีฬาพร้อมใช้งาน บริเวณรอบๆโรงเรียน อาคารเรียน ห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการ สะอาด ปลอดภัยพร้อมใช้งาน มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายมีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการกำหนดพื้นที่สำหรับนักเรียน มีความร่มรื่นน่าดูน่าอยู่ และมีการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการดูแลระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยอยู่เสมอ ด้านบริหาร มีการกำหนดเป้าหมายพัฒนาด้านสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษา กำหนดเป้าหมายพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้จัดการเรียนรู้ มีระบบภายในการศึกษา และมีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการตามแผน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน และนิเทศ กำกับ ติดตาม และรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านผู้สอน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตร จัดทำกำหนดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ แบบ Active Learning สร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สร้างหรือพัฒนาสื่อเทคโนโลยี จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีช่องทางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ข้อมูลข่าวสาร ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง มีการออกแบบการวัดและประเมินผลและพัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ด้านนักเรียน นักเรียนมีอุปกรณ์เครื่องเขียน แบบเรียน หนังสือเรียนครบตามระดับชั้น นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียน ชุดกีฬา ชุดพื้นเมือง ชุดกิจกรรมที่ถูกต้องตามระเบียบ เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญาเหมาะสมกับวัย ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามที่เป้าหมายกำหนดไว้ ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสาร กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม และนักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ICT ได้อย่างเหมาะสม ด้านชุมชน มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งภาคี4ฝ่าย ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน และระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักการมีนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นการจัดการเรียน การสอนที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณธรรม พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป